อ่ะจัดไป ภาษีคืออะไร ก็ สั้นๆ ตามที่เห็นตามนี้นะ ภาษีเป็นเงินหรือสิ่งของที่ ของอื่นที่รัฐหรือสถาบันปฏิบัติหน้าที่เทียบเท่ารัฐเรียกเก็บจากผู้เสียภาษี ซึ่งอาจเป็นปัจเจกบุคคลหรือนิติบุคคลก็ได้ กฎหมายมีบทลงโทษผู้ที่ไม่เสียภาษี ระบบ ต่ำกว่ารัฐ จำนวนมากยังมีการเรียกเก็บภาษีเช่นกัน ภาษีประกอบด้วยภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม และอาจจ่ายเป็นรูปตัวเงินหรือการใช้แรงงานที่เทียบเท่า แต่ณปัจจุบันนะ ใช้เป็นเงินครับ ต่อกันเลยนะครับ ภาษีคืออะไรตามที่ Google เอานะ เอาแบบอย่างง่ายนี่แหละ เพราะว่าผมยังไม่ขอสดนะ แต่ตอนนี้เอาตามที่ขอคลิกเข้าไปอ่านดูสักหน่อยก่อนนะครับ ตัวนี้เลย ภาษีนะฮะ โดยใครเอ่ยนะดูเอาเองนะครับ ก็ บัญญัติไว้ตามนี้ ภาษีคือภาระที่ประชาชนมีหน้าที่ต้องนำส่ง ให้ภาครัฐตามที่กฎหมายกำหนดเห็นไหมครับ ก็คือคุณต้องจ่ายนะฮะแล้วก็เป็นหน้าที่ด้วย เพื่อสนับสนุนรัฐและกิจการของรัฐ โดยอาจจะอยู่ในรูปของเงินหรือไม่ก็ได้นะฮะแต่ณปัจจุบันก็ยังใช้เงินนะครับ ซึ่งตัวภาษีนั้นอาจจะใช้ชื่อเรียกว่า ภาษี หรือชื่ออย่างอื่นก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่การบริจาคหรือการจ่ายตามอัธยาศัยเห็นไหมไม่ใช่การบริจาคนะ หรือจ่ายภาษีไปแล้ว นี่เลยเน้นเลย ผู้เสียภาษีอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาโดยตรงจากภาษีที่จ่ายไป เพราะถ้าผู้เสียภาษีได้รับ ประโยชน์โดยตรงแล้วคงไม่เรียกว่าเงินภาษี แต่น่าจะเรียกว่าค่าธรรมเนียมมากกว่า เข้าใจกันหรือยัง ดังนั้น <laughs> เอาง่ายๆ ภาษีถ้าจ่ายไปแล้ว อย่าเรียกว่าภาษีกูเลยนะฮะ หรือว่ามันเป็นภาษีของเรา เข้าใจไหมแต่เรียกเก็บจากเรานั่นแหละ เพราะมันเป็นหน้าที่ที่ต้องจ่าย ขอบคุณครับ ไม่ใช่ภาษีกู สรุปนะครับนะฮะสรุปและอยากให้เข้าใจง่าย ๆนะครับว่า ในสังคมเราเนี่ยมักจะอ้างนะฮะและใช้คำว่าภาษีนะฮะภาษีคือภาษีกู และบางทีก็บอกว่า ผมก็เสียภาษีเหมือนกันนะครับ ผมก็เสียภาษีเหมือนกัน ก็คนอื่นก็เสียภาษีกันทั้งนั้นแหละครับสำหรับใครที่มีรายได้นะฮะและภาษียังแบ่งแยกย่อยได้อีกสารพัดนะฮะทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยนะครับ และการอ้างจนผมเบื่อที่สุด เพราะเป็นการเข้าใจผิดนะครับว่าผมก็จ่ายภาษีนะ ผมก็จ่ายภาษีนะ อย่าทวงเลยครับ เพราะคุณมีหน้าที่ต้องจ่าย เงินที่ไปจากคุณมันก็เป็นของรัฐ และรัฐจะเอาทำอะไรก็ได้ แต่ด้วยความเป็นรัฐก็จะนำเงินเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์กลับมาเพื่อราษฎร แต่ไม่ใช่ว่าราษฎรประชาชนจะร้องขอว่านั่นคือเงินของกู ถ้าเงินของคุณ คุณก็ต้องอยู่ที่มือของคุณ ถ้ามันออกจากกระเป๋าคุณไปแล้ว มันก็จะเป็นของคนอื่น คือเรียกว่าภาษีของรัฐบาล โอเคนะครับ ถ้าภาษีคุณ คุณขอคืนได้ครับ